สวัสดีชาวโจรสลัดวันพีซทุกท่านนะครับผมดูจากเสื้อเนี่ยแน่นอนฮะกลับมาเปิดกล่องวันพีซกันต่อเลยคราวนี้จะยังคงเป็นคิวของ Starter Deck อยู่เหมือนเดิมนะฮะจะเป็นคิวของกล่องสีม่วงที่มีเจ้าไคโดนะฮะเป็นหน้าปกนี่นะครับคอนเซปต์ของ deck เนี้ยเน้นแบบทำลายล้าง character ฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะด้วยจากเอฟเฟกของ character ฝั่งเราเองลงมาปุ๊บคิวเลย KO เลยหรือแม้กระทั่ง event card นะฮะที่มีความสามารถ KO character ฝ่ายตรงข้ามเลยทันทีโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปเข้าตีเลยนะลงมาเนี่ยคุณก็ KO ได้แล้วกระหน่ำใส่อย่างเดียวเลยแลกกับที่ว่าคุณต้องบริหาร cost หรือด้งดีๆนะครับผมและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะวันที่ผมอัดคลิปวันนี้เป็นวันที่บล็อก booster box ของ One Piece Card Game เนี่ยวางจำหน่ายโอ้โหขาดตลาดน่าดูฮะผมยังเกือบซื้อแทบไม่ทันอะเอาว่าง่ายๆผมได้มาไม่กี่กล่องอะแล้วถ้าใครเขามีบล็อกในมือเนี่ยเขามาปล่อยต่ออะโอ้โหราคาขึ้นไปเกือบเท่าตัวเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยช่วงที่ผมปล่อยคลิปเนี่ยน่าจะยังพอมี Starter Deck หาซื้อได้อยู่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ย Booster Box ถ้ามันแพงไปคุณอาจจะเริ่มต้นด้วย Starter Deck ก็ได้นะฮะ Starter Deck ไคโดอย่างเงี้ยมันยังเป็นแบบอยู่ใน1ใน4 deck แรกยังพอมีคุณค่าน่าสะสมอยู่อย่างที่บอกฮะเพราะมันออกมาเป็นชุดแรกๆอะเนาะเป็น1ใน4ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเลยละกันนี่นะฮะหน้าตาของกล่องด้านข้างก็ยังเป็นสันสวยงดงามเหมือนเดิมและนี่ครับด้านหลังเนื่องจากว่าตอนนี้ Booster Box ยังออกมาเป็นชุดแรกๆอะดังนั้นอ่ะคุณซื้อ Starter Deck ไปเล่นน่ะก็ยังพอสู้ได้นะฮะยังพอเล่นได้อยู่เพราะว่าตอนนี้การ์ดยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เหมือนเดิมกับที่ผมรีวิวมาเลยในกล่องจะมีคู่มือการเล่นนะฮะ ฟึบคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็ด้านหลังของคู่มือเนี่ยมันจะเป็น playmat นะฮะเหมือนเดิมแล้วก็นี่ครับ deck ของเราจะมีการ์ดอยู่ทั้งหมด50ใบใบเล่น leader 1 leader เป็นไคโดนะฮะแล้วก็การ์ดด้งจำนวนทั้งหมด10ใบซึ่งความพิเศษของ Starter เราจะได้การ์ดฟอยล์ด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นการ์ดธรรมดาไปซะหมดนะสวยเลยใช้ได้เลยนะฮะอันนี้การ์ดเล่นไม่กี่ใบนะมันก็เป็นการ์ดฟอยล์ให้คุณเดี๋ยวผมเริ่มเปิดให้ดูเลยละกันขอเริ่มจากฝั่งที่มีไคโดก่อนนะครับ leader ไคโดด้านหลังจะเป็นสีแดงต่างกับ ใบเล่นใบอื่นนะฮะเพราะว่า leader มันจะมีได้แค่ใบเดียวไคโดมีค่า power ในการโจมตีและตั้งรับถึง 5,000 นะฮะแล้วก็มี life ในการเล่นอยู่ 5 ชีวิตเอฟเฟกของไคโดสั่งใช้งานใน main phase ของเรา turn ละ 1 ครั้งนะฮะเอาด้งที่อยู่ในกระดานของเราเนี่ย7ใบกลับเข้าไปใน deck ด้งนะฮะจากนั้นเราจะนำ life ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย1ใบลงกองทิ้งไปเลยโอ้โหถามว่าโหดไหมครับโหดเลยเล่นกับ life ของผู้เล่นตรงๆแล้วไม่สามารถบล็อกได้เลยนะคุณเอาด้งกลับไป7ปุ๊บเอา life ออกเลยคู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถเคาน์เตอร์หรือสวนกลับหรือไล่อีเวนต์อะไรได้เลยนะฮะแต่ข้อเสียคือคุณต้องเอาด้งกลับไปใน deck เนี่ยถึง7ใบแล้วมันไม่ใช่การเอาด้งไป rest นะเอากลับไปเลยฮะเอากลับเข้า deck ไปเลยสมมุติคุณมีอยู่8ด้งอ่ะคุณเอากลับไป7น่ะคุณเหลือด้งใน cost area คุณอ่ะแค่1ก็เป็นความสามารถที่ใช้ยากใช้ได้ไม่บ่อยคุณต้องเล่นไปกี่ turn นะอย่างน้อยก็ต้องผ่านไป 3-4 turn น่ะถึงจะได้ด้งครบ7ใช่ไหมครับแล้วก็ ถ้า life ของฝั่งตรงข้ามหมดแล้วอ่ะ life เขาเป็นศูนย์เราต้องโจมตีอีกหนึ่งทีถึงจะชนะใช่ไหมเราใช้ความสามารถนี้เพื่อน็อกคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เหลือ life ให้เราหยิบแล้วเราต้องโจมตีเข้า life เขาเท่านั้นต่อมาครับโอ้โหเปิดได้การ์ดโหดอีกแล้วนะจะเป็น character ไคโดนะฮะไล่ค่าไล่ถึง9มี power 10,000นะสูงจัดๆเลยนะเมื่อลงมาในสนามนะฮะสามารถเอาการ์ดด้งเนี่ยกลับเข้าไปใน deck 5นะฮะเป็นด้ง-5จะสามารถ KO character ที่มี cost เท่ากับ6หรือต่ำกว่าลงมาของฝ่ายตรงข้ามนะ1ใบแล้วก็ไคโดตัวนี้จะได้รับ skill rush นะฮะหรือจู่โจมฉับพลันลงมาแล้วตีได้เลยก็คือมีความสามารถถึง2ความสามารถแต่คุณต้องเอาด้งเนี่ยกลับเข้าไปใน deck 5ใบเป็นยังไงครับความสามารถดีนะฮะเพราะว่า KO ทันทีคุณจะเอามา KO blocker ก็ได้หรือจะเป็นตัวบุกของศัตรูก็ได้เพราะ cost 6เนี่ยเริ่มมีมูลค่าสูงแล้วนะฮะกว่าการจะไล่ลงมาเนี่ยไม่ค่อยจะง่ายสักเท่าไหร่แล้วมันเป็นการ KO ตรงๆเนี่ยนะต่างกับ deck สีฟ้าที่ส่วนใหญ่จะเอา character ขึ้นมือแต่เนี่ย KO ลงกองทิ้งไปเลยโหดมากนะฮะแล้วเนี่ยพอคุณได้ rush เนี่ยตีเข้าไป 10,000 เนี่ยโอ้โหการที่จะเคาน์เตอร์ได้เนี่ยยากมากเลยนะฮะอ่ะจบไปสำหรับไคโดที่เป็น character นะเมื่อมีแม่ทัพใหญ่แล้วก็ต้องมีสมุนมือซ้ายนะฮะ2ใบเป็นควีนนะครับผมไล่5แล้วก็มี power 6,000 ควีนเนี่ยตัวเขาเป็น blocker นะฮะแล้วก็มีความสามารถเมื่อลงในสนามและคุณเลือกที่จะเอาด้งเนี่ยกลับเข้าไปใน deck 1ใบเราจะสามารถจั่วการ์ดได้2ใบและทิ้งการ์ดได้1ใบเป็นการแลกเปลี่ยนมือนะฮะแต่ว่าจะคุ้มค่ากว่าคือได้2แล้วก็ทิ้ง1แต่ข้อเสียคือคุณต้องเอาด้งกลับเข้าไปอีกแล้วเนี่ยฮะความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเอาด้งกลับเข้าไปใน deck นะฮะโอ้โหไม่เหมือนกับ deck สีแดงอย่างเงี้ยที่เขาแบบด้งเขามีใช้ยาวๆเลยเพราะเขาไม่มีความสามารถอะไรที่ต้องเอาด้งกลับเข้าไปในด้ง deck ก็ต้องระวังให้ดีต่อไปเป็นแจ็คนะครับได้แค่2ใบแจ็คตัวนี้ไล่3มีค่า power 4,000 ก็ยังพอโอเคอยู่เมื่อแจ็คลงมาในสนามนะฮะเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบจากนั้นเพิ่มการ์ดด้งจากด้ง deck ของเรา1ใบมาอยู่ในสภาพ active นะฮะตัวนี้ค่อนข้างจะสวนกับความสามารถตัวอื่นนะก็คือลงมาปุ๊บเอามาเพิ่มด้งเราแทนที่จะลบด้งของเราเนอะแต่ว่าข้อเสียคือคุณต้องยอมทิ้งการ์ด1ใบและใช้ได้แค่ครั้งเดียวคือเมื่อนำตัวเขาเนี่ยลงมาเล่นเป็นการ์ดที่พอที่จะทำให้ deck ของเรากลับมาอยู่ในสมดุลนั่นเองนะครับต่อไปเลยคือการ์ดดีการ์ดเด็ดเลยนะครับใบนี้ค่อนข้างโอเคเลยก็คือเจ้าฮุสฮูนั่นเองไล่3มี power 3,000 แต่มีข้อเสียก็คือจะไม่มีเคาน์เตอร์นะครับใช้เคาน์เตอร์ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ความสามารถของฮุสฮูก็คือเมื่อลงมาในสนามเอาด้งกลับเข้าไปใน deck 1ใบจากนั้น KO Character ของคู่ต่อสู้ที่มี cost เท่ากับ3นะฮะของฝ่ายตรงข้ามได้1ใบนั่นก็คือเราไล่3เนี่ยเราได้ character ลงมาในสนามแล้วแถมยังไป KO ฝั่งตรงข้ามอีกโดยที่ยังไม่ต้องโจมตีเลยโอ้โหสุดยอดฮะแล้วไม่พอมี trigger อีกนะฮะ trigger บอกว่าถ้าจั่วปุ๊บสามารถเล่นฮุสฮูลงมาในสนามได้เลยฟรีๆไม่ต้องจ่ายด้วยตัวนี้เข้ากดดันศัตรูได้ดีทำไมถึงดีใช่ไหมครับเพราะว่าไล่น้อยนะฮะแต่ได้เอฟเฟกที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวต่อมาเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับโอ้ได้2ใบอีกแล้วได้อย่างละ2ละ2เป็นอีเวนต์ของ 3 ภัยพิบัตินะฮะไล่4ไล่ค่อนข้างหนักนิดนึง ความสามารถก็คือใช้ได้ใน main phase ของเรานะ จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นเพิ่มการ์ดด้งจากด้ง deck ของเรา 1 ใบนะฮะให้มาอยู่ในสภาพ Active ก็เป็นการ์ดปรับ balance deck ของเราเช่นกันนะครับ ก็เหมือนไล่3มาแหละ แต่คุณต้องใช้4ด้งก่อน มี trigger นะครับ trigger ก็คือจับปุ๊บใช้ trigger ก็ใช้ความสามารถเอฟเฟกของมันนี่แหละนะฮะได้แค่ 2 ใบ ต่อมาเป็นอีเวนต์ไล่6นะครับ โอ้ ได้แค่ 2 ใบอีกแล้ว เป็นตอนที่ควีนหล่นมะมงใส่บิ๊กมัมนะฮะ ตลกดีฉากนี้ จ่าย 6 จ่ายสูงเลยทีเดียว ใช้ใน main phase ของเรา ใช้ปุ๊บ KO Character ที่มี cost เท่ากับ 6 หรือต่ำกว่าลงมาของฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวนะฮะ จากนั้นเพิ่มด้งจากด้ง deck ของเรา 1 ใบให้มาอยู่ในสภาพ Active นะครับ ลงปุ๊บ KO ทิ้งเลยตัวที่มี cost 6นะฮะคุณจ่าย 6 ลงมาใช่ไหมฉันก็จ่าย 6 เหมือนกันเพื่อ KO คุณนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า character ของเขาไม่ใช่ตัวที่เป็น cost 6 อาจจะ cost 2 cost 3จะใช้ใบนี้ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วก็มี trigger นะครับ จับ trigger ปุ๊บ เพิ่มด้งจากด้ง deck ของเรา 1 ใบในสภาพ Active ก็ดีนะฮะ อยู่บนมือก็รอใช้ปราบไว้ KO character ของฝั่งตรงข้าม หรือถ้าอยู่ใน ride เนี่ย เปิดปุ๊บก็ได้ด้งฟรีนะครับ ถ้าเราสะสมด้งใน cost area ของเราเยอะๆเท่าไหร่เรายิ่งจะใช้ความสามารถของ leader ไคโดเราได้เร็วเท่านั้นนะฮะที่จะไปลบ life ของฝ่ายตรงข้าม ต่อมาเป็น4ใบใบแรกนะครับเป็น event card นะครับที่ไล่ต่ำนะฮะไล่1ไคโดเป่าเบโลเบสนะฮะใช้ในตอนเคาน์เตอร์ของฝั่งเรานะ เมื่อใช้ปุ๊บด้งจะลบ1จ่าย1แต่ว่าต้องเอาด้งไปเก็บในด้ง deck 1ใบนะฮะแล้วก็ใน battle นี้ character หรือ leader ของเรานะฮะ1ตัวจะได้รับ power ถึง 4,000 นะครับก็เอามาไว้ป้องกันนั่นเองเพราะว่า deck นี้จะอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของการป้องกันก็มี event card ใบนี้มาเสริมนะครับเลยต้องมีถึง 4 ใบกันเลยทีเดียว ต่อมาเป็นการ์ด stage นะโอ้โหได้มาถึง 4 ใบเลยทีเดียว เมื่อใช้งานนะครับต้อง rest นะครับ rest stage ใบนี้ใช้ปุ๊บเพิ่มด้งนะครับจากด้ง deck ของเราอ่ะมาอยู่ในสภาพ rest ได้ 1 ใบ ก็ค่อนข้างดีนะครับไว้ปั๊มด้งเรื่อยๆนะฮะเพื่อรอใช้ความสามารถของ character ตัวอื่นของเรา แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องมี leader ที่เป็นกลุ่มโจรสลัดอสูรนะฮะถึงจะใช้ความสามารถของใบนี้ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดด้งนะครับเหมือนเดิมข้างหลังจะเป็นสีขาวจบไป 1 กอง ต่อไปเป็นกองนี้นะครับคิงได้ 2 ใบนะครับเป็นการ์ดฟลอยนะครับสวยมากเลย อาจจะร่ายเยอะสักนิดนึงฮะร่าย 6 ได้ power 7,000 ความสามารถก็คือเลือกที่จะนำด้งกลับเข้าไปใน deck 1 ใบนะฮะจากนั้น KO Character ที่มี cost เท่ากับ 4 หรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามมากสุด 1 ใบ ก็คล้ายๆตัวอื่นที่ผ่านมา แต่นี้เป็น cost 4 หรือต่ำกว่า ลงมาปุ๊บ KO เลยโอ้โหเนี่ยลงมาปุ๊บไล่เก็บ KO ลงมาปุ๊บไล่เก็บ KO นะฮะก็โอเคฮะแต่กว่าจะใช้ได้คุณต้องมีด้งถึง 6 ระหว่างนั้นคุณก็ต้องบริหารดีๆอย่าไปลบด้งของเราเองมากนะฮะไม่งั้นไม่ได้ใช้คิงสักทีแต่ถ้าได้ลงมาปุ๊บเนี่ยเกมค่อนข้างจะมาเป็นทางของเราแล้วเพราะว่า cost 4ของเขาเนี่ยหายไปก็ถือว่าตัวเล่นก็หายไปพอสมควร ต่อมาเป็นอุนตินะครับจ่าย 4 ได้ power 5,000 แต่ข้อดีของอุนติตัวนี้ก็คือมีค่าเคาน์เตอร์ถึง 2,000 เลยนะฮะอันนี้แล้วก็มีความสามารถนะฮะเมื่อลงมาในสนามปุ๊บสามารถเลือกด้ง-1กลับเข้าไปใน deck ด้งนะฮะ นำ Page One นะฮะหรือน้องชายของเขาเนี่ยที่มี cost เท่ากับ 4 หรือต่ำกว่าจากมือนะลงมาในสนามได้เลยฟรีๆ Page One ต้องมีค่า cost 4 ลงมานะ อันนี้ต้องระวังในอนาคตถ้ามันมี Page One ตัวอื่นอ่ะคุณเอาไปใส่มันจะใช้ความสามารถตัวนี้ไม่ได้ถ้า cost มัน 5 6 7 ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวผมเอา Page One ให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้นะครับ Page One ที่ผมพูดถึงตะกี้มาจากความสามารถของอุนตินะก็ไม่มีอะไรครับเป็นการ์ดวานิลาเนาะก็คือไม่มีความสามารถจ่าย 4 แต่ได้ power สูงถึง 6,000 เลยทีเดียว ข้อเสียของความสามารถของอุนติตะกี้ถ้าคุณลงอุนติมาแต่คุณไม่มี Page One อยู่บนมือเนี่ยคุณก็ใช้ความสามารถไม่ได้นะครับต้องมีอุนติถือคู่กับ Page One ไว้ก่อน ต่อมาเป็นซาสกินะฮะได้ถึง 4 ใบเลยทีเดียวซาสกิก็โอเคค่า cost ไม่เยอะมากนะฮะไล่ 3 ได้ power 4,000 มีเคาน์เตอร์ด้วย ความสามารถก็คือเมื่อลงมาในสนามสามารถเอาด้งกลับเข้าไปใน deck 1 ใบ จากนั้น deck จั่วการ์ด1ใบนะฮะก็เป็นการ์ดไว้เติมมือของเรานั่นเองง่ายๆนะครับไม่มีอะไรตัวนี้ก็พอเล่นได้ฮะเพราะว่ามือเราอาจจะพร่องสักนิดหนึ่งถ้าเล่น deck นี้ ต่อมาเป็น Sheephead นะครับลูกกระจอกของกลุ่มนี้นะฮะก็เป็นการ์ดวานิลานะไล่ต่ำดีไล่2ได้ power 4,000 ติดมาเอาไว้ให้พอเล่นได้นะฮะไม่งั้น turn แรกๆจะเล่นไม่ได้ถ้าเกิดคุณไปใส่การ์ดที่มันค่า cost สูงๆทุกใบเลยนะต่อมาเป็นลูกกระจอกอีกตัวนะครับรู้สึกจะชื่อจินลานี่นะไล่แค่1นะฮะแต่ได้ power 3,000 ก็นั่นแหละครับเหมือนกับ Sheephead ตะเกียแหละเอามาไว้เป็นแบบต่ำๆไว้ประดับ deck นะฮะไว้ใช้สำหรับ turn แรกๆ ต่อมาเป็นแบ็กมาเรียนะครับได้ถึง 4 ใบไล่ 2 ได้ power 2,000 ได้ถึง 4 ใบเลยนะ แล้วก็มีความสามารถเป็น blocker นะฮะหรือตัวตายตัวแทนของ deck นี้นั่นเอง คู่ต่อสู้โจมตีมาปุ๊บ ถ้าแบ็กมาเรียตั้งอยู่ active บิดปุ๊บกระโดดรับแทน leader หรือ character ตัวอื่นเราได้ เป็นความสามารถของ blocker อยู่แล้ว สุดท้ายนะครับ โอ้ทำไมเร็วจังคลิปนี้ X Deck นะฮะ นี่ได้ถึง 4 ใบเลยนะ อ้าว เป็นการ์ดวานิลานี่หว่าไล่ 3 มี power 5,000 นะฮะ ยังดีที่มีเคาน์เตอร์มาให้ จบแล้วเร็วมากเลย ไม่ซับซ้อนนะครับ deck นี้คือเน้น KO ด้วยความสามารถอย่างเดียวเลย ลงปุ๊บ KO ลงปุ๊บ KO นะฮะ การ์ดบางใบก็จะมาช่วยเรานิดนึงก็คือเติมด้งนะฮะ จากด้ง deck อะไรอย่างนี้ แต่ต้องแลกกับต้องทิ้งการ์ดอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องในการป้องกันสักเท่าไหร่ การ์ดอีเวนต์ก็มีอยู่แค่แบบเดียวเนาะที่ช่วยเสริมพลัง ก็เป็นเสน่ห์ของ deck นี้นะฮะ ถ้าคุณมีนิสัยแบบดุดันนะ ก็เหมือนไคโดนั่นแหละทุบลงมาทุบอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็แบบมาสิไล่หนักๆไล่7ไล่9นะครับโอ้โหสุดยอดเลยคอนเซปต์อาจจะต่างกับแดงโดยสิ้นเชิงสักนิดหนึ่งนะฮะใครที่ยังลังเลอยู่นะ ผมว่าคุณก็สามารถซื้อ starter deck นี้ไว้ได้ก่อนเลยนะฮะก่อนที่ของมันจะหมด คือเราก็จะเห็นว่ามันมีการ์ดที่ค่อนข้างดีเลยนะหลายใบใน starter deck ตัวนี้ความสามารถของไคโดเองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมี stage card ที่สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็มี character ดีๆ อย่างฮุสฮูเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลย หรืออยากจะเก็บอุนติไว้รอเล่นกับ Page One ในอนาคตก็ได้นะฮะ ก็มาแนะนำกันเผื่อไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดโอกาสดีๆนี้ไปนะฮะ เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ deck ไคโด มีความคิดเห็นยังไง หรือมีไอเดียอะไรที่จะไปจัดแปล ใหม่ๆ แนะนำกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Turbo on Board กันไว้นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะบ้าๆวันพีซนิดนึง เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ผมชอบอยู่แล้ว จะเห็นว่าผมมีเสื้อวันพีซหลายตัวเลย แต่แค่จะไม่เห็นผมใส่ถ่ายวิดีโอสักเท่าไหร่นะฮะ พอการ์ดวันพีซมาปุ๊บก็ได้เอาออกมาใช้สักที แนะนำติชมอะไรกันได้นะครับ ใต้ล่างคอมเมนต์ตามที่บอกเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย